สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำคัพเค้กบัตเตอร์ครีม เป็นการทำคัพเค้กง่ายๆ โดยการที่เราจะทำคัพเค้กเป็นช่อดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ พูดถึงช่อดอกไม้ปุ้ยขอแนะนำอันนี้เลยค่ะ กระทงทิวลิป พี ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง สีน้ำตาลอ่อนจาก Star Product กระดาษจากเยื่อไม้ธรรมชาติไร้สารเรืองแสง ทนความร้อนสูงอุ่นในไมโครเวฟได้ หนึ่งห่อมี ยี่สิบห้า ชิ้น ผลิตในประเทศไทย หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วประเทศ มาค่ะ เรามาเริ่มทำขนมกัน ในคลิปนะคะ ปุ้ยก็จะพาเพื่อนๆทำเค้กสปันจ์เริ่มจากใส่แป้งเค้กลงไปในโถตี แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย และก็ผงฟู แป้งที่เราใช้นะคะ เราจะต้องร่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ ปุ้ยใช้ไข่ไก่เบอร์สองทั้งหมดห้าฟอง และก็ตามด้วย เอส พี เอส พี นี่ปุ้ยแนะนำให้ปาดหัวตะกร้อไว้นะคะ เวลาที่เราเอาไปตีเขาจะได้ไม่ตกก้นโถ ถ้าตกก้นโถแล้วเราก็เขาก็จะเป็นเม็ดเป็นไตนะ สปันที่ปุ้ยจะพาทำวันนี้นะคะ ก็เป็นสปันทั้งหมดสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเขานะคะมาตี ปุ้ยจะตีสปันจนกว่าตัวสปันนะคะ เขาจะขึ้นฟู ขั้นตอนแรกนี่ก็คือใช้ความเร็วต่ำตีไปทั้งหมดหนึ่งนาที หลังจากหนึ่งนาทีผ่านไปให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตัวเค้กที่เราตีอยู่นี่เขาจะผสมเข้ากัน แต่ว่าเราจะต้องใช้ไม้พายนะคะ กวาดก้นโถให้เรียบร้อย เพราะว่าที่ก้นโถเนี่ยเขาก็จะมีเศษแป้งหรือว่ามีเศษไข่ ตรงนี้นะคะปุ้ยเน้นย้ำให้เรากวาดก้นโถให้เรียบร้อยนะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเม็ดเป็นไตได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ความเร็วสูง ตีสปันไปทั้งหมด แปด นาที ถ้าหากว่าใครไม่มีเครื่องตีตัวใหญ่แบบนี้นะเราสามารถใช้เครื่องตีตัวเล็กได้ สปันเราจะต้องใช้ความเร็วสูงเพื่อตีอัดอากาศเข้าไปเขาจะขึ้นฟอง ระหว่างนั้นนะคะ เราก็เตรียมน้ำมัน แล้วก็นม แล้วก็กลิ่นวานิลา ของเหลวทั้งสามอย่างนี้ให้เราผสมกันไปเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเทใส่โถ ปุ้ยจะใช้ความเร็วต่ำแล้วก็ค่อยๆทยอยเทของเหลวลงไป ตีตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ความเร็วต่ำตีไปทั้งหมดหนึ่งนาทีหลังจากหนึ่งนาทีผ่านไปเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเค้กสปันของเราเขาก็จะขึ้นฟอง สปันก็จะเป็นโฟมให้เราสังเกตดูดีๆนะ เสร็จแล้วหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถ้วยกระทงทิวลิปกัน ถ้วยกระทงทิวลิป พี ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ที่เราใช้นะ นอกจากจะทำให้ขนมของเราสวยแล้ว เขายังสามารถเข้าอบได้ด้วย และก็เข้าไมโครเวฟได้ด้วย ขนมหนึ่งถ้วยเราจะใส่เนื้อสปันลงไป น้ำหนักอยู่ที่ถ้วยละสามสิบกรัม หรือเพื่อนๆจะใส่ประมาณ สามส่วนสี่ ถ้วยก็ได้ หลังจากนี้นะคะ เราก็เอาเขาไปเข้าเตาอบกัน วอร์มเตาอบที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาใช้ไฟล่างบน ปุ้ยไม่ได้เปิดพัดลมนะ อบไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นาที กระทงทิวลิปใช้ง่ายมาก สามารถเข้าเตาอบได้ ทนความร้อนได้สูง โดยที่กระทงไม่เปลี่ยนสี กระทงทิวลิปจาก Star Product ทำจากกระดาษเยื่อไม้ธรรมชาติไร้สารเรืองแสง มั่นใจในคุณภาพปลอดภัยกับผู้บริโภค ปุ้ยก็อบไปแล้วนะคะ ยี่สิบห้า นาที หลังจากนี้เราก็จะปล่อยขนมให้เย็น ขนมตรงนี้เราก็พักเอาไว้ก่อน เรามาทำบัตเตอร์ครีมกัน เริ่มจากเนยเย็นนิ่ม ส่วนอันนี้เป็นเนยขาว ใส่เนยขาวแล้วก็เนยสดเย็นนิ่ม เสร็จแล้วเราก็ตีให้เขาขึ้นฟู ปุ้ยใช้เวลาตีเนยไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตัวเนยเขาก็จะขึ้นฟูเป็นสีขาวแบบนี้ ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะเติมนมข้นหวานลงไปนมข้นหวานที่ปุ้ยใส่นะคะ รสชาติก็จะหวานกลางๆนะ เราสามารถเพิ่มนมข้นหวานได้อยู่ที่ความชอบของเราเลย หลังจากนั้นก็ตีส่วนผสมให้พอเข้ากันก็เป็นอันใช้ได้แล้ว ปุ้ยจะเอาบัตเตอร์ครีมที่ตีนะคะเอามาผสมสี สีที่ปุ้ยใช้เป็นสีของวิลตัน มีหลายสีนะคะ ยี่ห้อนี้เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะ เผื่อใครสนใจอยากจะไปซื้อ ผสมสีพอประมาณนะคะ แล้วเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เราก็จะได้สีฟ้าแบบนี้ อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ หากว่าเพื่อนๆอยากได้สีอื่น แล้วก็ให้เราทำตามแบบขั้นตอนที่ปุ้ยแนะนำไปนะ ปุ้ยทำมาทั้งหมด สาม สี ก็คือมีสีธรรมดาสีขาว สีฟ้า แล้วก็มีสีเหลือง หัวบีบนะคะ แปดแปดห้า โคเรียวิธีการบีบนะคะ เราก็บีบลงไปตรงๆแบบนี้ ปุ้ยจะบีบไปรอบๆนะ วิธีการบีบมีหลายแบบ เราจะบีบเป็นก้นหอยก็ได้ หรือว่าจะทำแบบปุ้ยก็ได้ ส่วนตัวปุ้ยนะคะ คิดว่าจะทำเป็นช่อดอกไม้ ก็เลยบีบเป็นดอกไม้แบบนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นกำเพจปุ้ยปั้นมานะ ปุ้ยก็จะตกแต่งเขาด้วยกำเพจ แล้วแต่นะคะว่าเราจะตกแต่งยังไง ปุ้ยทำเป็นรูปดอกไม้มานอกจากดอกไม้แล้วนี่เพื่อนๆอาจจะเป็นตัวการ์ตูนก็ได้ หรือว่าจะเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักก็เอามาตกแต่งได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะใช้น้ำตาลตกแต่งขนมเอามาโรยเพิ่มเติมก็ได้ อันนี้อยู่ที่เรานะคะว่าเราชอบแบบไหน กระทงทิวลิป พี ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง สีน้ำตาลแบบนี้เขามีสองแบบ มีทั้งมีแบบลวดลายแล้วก็ไม่มีลวดลาย ปุ้ยอบนะคะ ปุ้ยใช้แบบไม่มีลวดลาย แล้วก็เอามาซ้อนด้วยกระทงมีลวดลายจะทำให้เหมือนเป็นช่อดอกไม้มากยิ่งขึ้น อันนี้ปุ้ยก็ทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเหมือนจะได้ช่อดอกไม้มา น่ารักน่าชังไปอีกแบบ หากว่าใครจะทำขายปุ้ยก็มีกล่องแนะนำ อันนี้เป็นกล่องคัพเค้กแบบหกชิ้นกล่องใส่คัพเค้กแบบนี้เขาจะมีดีตรงที่ว่าตัวฐานนะคะ เขาก็จะมีหลุมเอาไว้ให้เราใส่คัพเค้ก หนึ่งกล่องนี้ใส่ได้หกชิ้น แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีหน้าต่างให้เราด้วย ทำให้ขนมดูน่ารักแล้วก็น่ากินมากยิ่งขึ้น ปิดกล่องให้เพื่อนๆดูนะว่าปิดแล้วจะได้แพ็กเกจเป็นแบบนี้ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไป test ขนมกัน ขนมที่เราทำมาจากกระทงทิวลิป เราสามารถที่จะดึงเขาออกง่ายๆแบบนี้ก็คือเวลาที่เราจะกินเขาใช่ไหม เขาก็จะสะดวกสบายแบบที่ปุ้ยทำให้ดูเลยค่ะ เพียงแค่ดึงกระทงออกมา เปิดกระทงออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้กินขนมแล้ว ตัวสปันเค้กนุ่มมาก ตัวบัตเตอร์ครีมก็หอมนมเนย ส่วนตัวปุ้ยนะคะ ตัวบัตเตอร์ครีมเขาก็จะเป็นรสชาติหวานกลางๆ พอกินกับตัวกำเพดหรือน้ำตาลปั้นเนี่ยหวานกำลังกินเลยค่ะ ลองตักเนื้อสปันให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เขาก็จะมีความนุ่มแล้วก็ตัวครีมก็อร่อยน่ากินมากๆเลย ยิ่งเราใช้กระทงทิวลิป พี ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ด้วยแล้วล่ะก็ทำให้ขนมเนี่ยยิ่งดูดีแล้วก็มีราคามากยิ่งขึ้น สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปคำนวณต้นทุน เค้กสปันหนึ่งถ้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ชิ้นละ สองบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ บัตเตอร์ครีม ชิ้นละ เจ็ดบาทสิบสอง สตางค์ และก็กำเพจสำหรับตกแต่งหน้าค่ะ ตกถ้วยละ ศูนย์จุดเก้าสาม สตางค์ ต้นทุนรวมต่อหนึ่งชิ้น สิบบาทสามสิบสาม สตางค์ สำหรับราคาขายนะคะ ปุ้ยแนะนำที่ถ้วยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทสำหรับราคาขายนะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆน่ะฐานลูกค้าเป็นแบบไหน แล้วอย่าลืมกลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้านะคะ ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ